สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งความสูญเสียของเกษตรกรหมู่เฮาเนาะค่ะ เกิดแล้วค่ะ งัวน้อยตายแล้วค่ะ มาฟังผู้สูญเสียของเฮาเนาะค่ะ ว่าเขาเจ้ามีความรู้สึกว่าจั่งใด เบิ่งสภาพงัวค่ะ ที่แรกมันเป็นจังไดแน่ล่ะ
มันก็ขึ้นตุ่มก่อน ขึ้นที่คอ ขึ้นที่แรกขึ้นบ่หลาย บ่พอได้ 2-3 มื้อมันสิไปหมดโตเลย ไปแล้วบัดนี้ก็ฉีดยาแล้วก็บ่อยู่แล้วมันสิมีอาการไข้ ไข้แล้วก็ มามื้อวานกินนมบ่ได้
เป็นจักมื้อนี่
10 กว่ามื้อ
โอ้ย อันนี้เป็นลูกของผู้ไสนี่ ลูกของ
ลูกของซีไว้
พ่อเพิ่น
พ่อซีไว้
โอ้ย ตัวเถิกคือตัวแม่นั่น
ตัวเถิก
โอ้ย
มันจะได้ 2 เดือนด้วยนี่ มันนังอ้วน มันอวบ มันใหญ่
มีความรู้สึกจังใดกับ
โอ้ย ก็เสียใจอยู่ล่ะ หวังหลายเนาะ ความหวังว่า ปีนี้ว่า มันเป็นโควิดซะแล้ว ว่าสิบ่เฮ็ดผัก บ่เฮ็ดผัก ว่าสิอาศัยเลี้ยงงัว บัดนี้มันก็บ่แม่นซะตัวบัดนี้
ค่ะ ก็เสียใจนำน้องเขาเนาะค่ะ ก็บ่คิดว่ามื้อนี้สิมาเกิดกับหมู่บ้านของเฮาเนาะค่ะ ตอนนี้โรคระบาดตอนนี้มาฮอดหมู่บ้านเฮาแล้วเนาะค่ะ ตายแล้วค่ะ เบิ่งสภาพเขาค่ะพี่น้อง ค่ะ
มื้อวานนี่นอน
เป็นตาเหลือโตนให้
มื้อวานนี่นอนน้ำคือคนเนี่ย
ออกฮ้อนดีเนาะ
แม่นออกฮ้อน นอนลง นอนในน้ำ
ความหวังของเกษตรกรของเฮากะหวังลูกของงัว เลี้ยงงัวสิ เฮาก็หวังลูกเขาเนาะค่ะ ออกมาเฮาก็พอได้
กันสองโตสิประมาณ 5-6 เดือนเฮาก็เห็นเงินแล้ว
ความหวัง
ก็สิ 30,000 กันต่ำเนาะ 2-3 หมื่น
แม่น
โตมันน่ะ บัดนี้เฮาก็หมดหวัง เพราะว่าผักเฮาก็บ่ได้ปลูก เอาซะง่ายๆ ปีนี้เนาะ มันเป็นโควิด มันปลูกอะบ่เป็นตาได้หยัง ก็เลยความหวังหลายอยู่นี่ก็คืออยู่นำงัว ก็เลยหมดหวัง
<laughs> เอาสู้ๆ เด้อค่ะน้อง สู้ๆ เด้อ เบิ่งสภาพงัวค่ะ เฮาก็เว้าหยังหลายบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเข้าใจหัวอกผู้สูญเสียอยู่เนาะค่ะ ก็บ่อยากให้เกษตรกรเฮาพ้อแบบนี้เนาะค่ะ ชีวิตของหมู่เฮาก็ทุ่มเทอยู่กับการเลี้ยงสัตว์นี่เนาะค่ะ แม่วันเว้าบ่เก่งบ่เป็น มันรู้สึกว่ามันก็เสียใจนำเนาะค่ะ เพราะว่าเบิ่งโตงัวค่ะพี่น้อง
งัว 2 เดือนกว่า
งัว 2 เดือนกับโตบักใหญ่เนาะค่ะ เบิ่งสภาพเขาค่ะ โอ้ยเนาะ
มันเป็นคันมันเป็นคืนนี่จังได๋ก็บ่ไหว มื้อนี้ก็เห็นว่าคุณตะแก้วตาย
นี่ค่ะพี่น้อง
แก้วตายมานี่เมื่อวานก็ของ
กะ
นั่นเจ้าอยู่เบิ่งแปลงอันนั้น
บัดนี้เฮาก็สิได้เอาไปฝังเนาะค่ะ ก็สิได้บ่ให้เขาแพร่เชื้อเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ย มันเป็นหมดโตเลยตัวนี้
มันเป็นหมดนี่ ตาท่อนของเราก็ว่าเราเป็นหมดโต จะไปเบิ่งของอันแม่ไพ่ไป
สำหรับคลิปนี้ก็
2 เดือน วันที่ 15
สุดเสาร์เนาะค่ะพี่น้อง
3 เดือน ว่าแต่ได้ 2 เดือนครึ่งนี่ มันใหญ่เลือนเพิ่นนี่หลี
สวัสดีค่ะ
อยู่หั่น